สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปหนึ่งวันกับการลดน้ำหนักนะคะในการไปโรงเรียนเราจะควบคุมการกินทุกอย่างเราจะลดน้ำหนักให้ทุกคนดูนะคะซึ่งมื้อแรกการที่จะลดน้ำหนักก็คือหนักเช้าเบาเที่ยงเลี่ยงเย็นนะคะก็คือหนักตอนเช้าก็คือกินตอนเช้าเยอะๆเบาเที่ยงก็คือกินพออิ่มเลี่ยงเย็นก็คือไม่ต้องกินเลยก็ยิ่งดีมื้อเช้าวันนี้นะคะเราจะกินเป็นข้าวผัดไข่นะคะแล้วก็หมูสับนะคะนี่ก่อนจะกินข้าวก็กินน้ำก่อนสองแก้วนะคะเพื่อที่จะทำให้ระบบขับถ่ายดีแล้วก็ผิวพรรณดีนะจ๊ะเดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะจ๊ะกินข้าวเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าที่โรงเรียนเราจะกินอะไรบ้างนะคะแต่ระหว่างวันเราก็จะจิบน้ำเยอะๆเพื่อจะให้ผิวพรรณดีแล้วก็ อิ่มง่ายนะคะเดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะ
กินน้ำระหว่างวันเยอะๆ
กินข้าวเที่ยงก็กินน้ำก่อนนะกินน้ำเยอะๆนะ แนะนำกินน้ำก่อนกินข้าวหนึ่งแก้ว เมนูเที่ยงวันของเราเป็นข้าวเหนียวกับหมูปิ้งนะคะ แล้วก็กินพออิ่มเนาะอย่ากินเยอะเดี๋ยวมันอ้วนเข้าใจไหมก็ต้องควบคุมให้ได้ไม่งั้นไม่ผอมนะเนี่ย เลิกเรียนแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูของที่เราต้องกินทุกวันวันไหนไม่ได้กินจะเป็นจะตายนั่นก็คือน้ำเต้าหู้เดี๋ยวพาไปซื้อเลยนะคะ กำลังเดินไปซื้อน้ำเต้าหู้นะคะ น้ำเต้าหู้ชาเขียวบำรุงผิวพรรณ เกี่ยวใส่เครื่องถุงหนึ่ง จากจะมีน้ำเต้าหู้แล้วก็ต้องมี ของในเซเว่น แซนด์วิชปูอัด แซนด์วิชปูอัดสิบสามบาท เราไปจ่ายตังค์กันนะคะ ได้มาแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านว่าจะกินอะไรบ้างเนาะ ค่ะตอนนี้เรากลับมาอยู่ที่บ้านแล้วเนาะสิ่งที่เราได้มากินนั้นก็คือ น้ำเต้าหู้นะคะแล้วก็แซนด์วิชปูอัดก็คือกินสองอันนี้แล้วข้าวเย็นก็ไม่กินนะคะก็หลังจากที่กินสองอันนี้แล้วหลังจากนั้นก็กินแค่น้ำพอจนถึงพรุ่งนี้เช้าเลยเนาะเรามาแกะน้ำเต้าหู้กินก่อนเลยนะคะ ได้แล้วน้ำเต้าหู้ สาเหตุที่ต้องกินน้ำเต้าหู้ทุกวันนะคะก็คือน้ำเต้าหู้จะมีส่วนผสมของถั่วเหลืองเนาะ ถั่วเหลืองก็จะมีสาร ไฟโตเอสโตรเจนนะคะแบบ เปรียบเสมือนแบบคล้ายฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยแหละก็จะทำให้ผิวพรรณเรานุ่มเนียนเด้งใสนะคะก็เลยกินทุกวันเนาะถุงละเจ็ดบาทกินทุกวันก็ได้ผิวใสเนียนก็คุ้มเนาะ แซนด์วิชนะคะอุ้ยกินใกล้หมดแล้วเพิ่งจะนึกถึงตอนอัดคลิป สาเหตุที่ต้องกินแซนด์วิชกับน้ำเต้าหู้หลังเลิกเรียนนะคะก็คือว่า ตอนเช้าเราจะกินแค่ข้าวเช้าก่อนกินข้าวเช้าเราจะกินน้ำสองแก้วหลังจากกินข้าวเช้าเราก็กินน้ำอีกหนึ่งแก้ว ระหว่างวันเราก็จะจิบน้ำเรื่อยๆพอเที่ยงปุ๊บก็จะกินน้ำก่อนกินข้าวเที่ยงหนึ่งแก้วแล้วกินข้าวเที่ยงเสร็จก็กินน้ำหนึ่งแก้วหลังจากนั้นก็จิบน้ำจนเลิกเรียนประมาณสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นก็จะกินเป็นตัวน้ำเต้าหู้แล้วก็แซนด์วิชปูอัดนี้เนาะที่เซเว่นสิบสามบาท พอกินจองนี้เสร็จแล้วก็จะกินน้ำเปล่าหลังจากนั้นก็ไม่กินอะไรเลยนะคะฟังไม่ไม่กินอะไรเลยนอกจากน้ำเปล่านะคะแล้วก็นอนจนถึงพรุ่งนี้เช้าถ้าหิวก็คือต้องข่มตาหลับให้ได้เพราะเราจะรอกินแค่พรุ่งนี้เป็นวันถัดไปเนาะไม่งั้นไม่ผอมนะคะนี่คือ วิธี การลดน้ำหนักโดยที่แบบไม่วิ่งเพราะว่าขี้เกียจวิ่งมันเหนื่อยวิ่งแล้วเหนื่อยแล้วก็ขาแบบ ขาแบบขาใหญ่อ่ะขาขาใหญ่อ่ะพี่น้องเออนั่นล่ะมันขาใหญ่กันเลยว่าแรงก็เลยเป็นอดข้าวแลงเอาอดข้าวแลงแล้วก็จะได้น้ำหนักที่ลดลงตอนนี้ก็เฮ็ดมาสิ สิสามอาทิตย์และสามอาทิตย์จะเข้าสี่อาทิตย์แล้วก็จะเกือบเดือนละน้ำหนักก็ ยังไม่ได้สั่งแต่หูเลยว่าเอวลดไปสองถึงสามนิ้วแล้วรอบเอวอะ ปกติใส่ กางส่งนักเรียนแหมย้ำหัดเข็มขัดน่ะหัดแค่รูที่สามแต่ตอนเนี้ยหัดรูที่ห้าได้แสดงว่าเฮานี่เอวน้อยลงนิ้วถึงสามหนึ่งถึงสามนิ้วเลยก็จะเฮ็ดจั่งซี้ไปเรื่อยๆจนกว่าสิแบบ จนกว่าสิแบบพอใจอะจนกว่าสิพอใจแล้วค่อยจะเลิกเฮ็ด นี่นะคะก็เป็นวิธีลดน้ำหนักโดยที่ไม่วิ่งนะคะก็คือ ก็ต้องควบคุมการกินเอาเพราะว่าบางครั้งเพื่อนกินน่ะนั่งอยู่นี่นี่นั่งอยู่ข้างๆอย่างเงี้ยกินกิน เราก็จะรู้สึกหิวนั่นแหละแต่เราก็ต้องคิดด้วยว่ากูลดน้ำหนักอยู่กูลดน้ำหนักอยู่กูจะไม่กินกูจะไม่ตะบะแตกคือเราต้องพยายามสะกดจิตตัวเองให้ได้ว่าอยากกินกินแล้วน้ำหนักก็ขึ้นถ้าใครทำได้ก็น้ำหนักก็จะลดแต่ถ้าใครทำไม่ได้ก็ แล้วแต่บุญวาสนาแล้วกันเนาะว่าจะลดตอนไหนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะเป็นการมาแชร์เทคนิคการลดน้ำหนักโดยที่ไม่วิ่งนะคะก็คืออดข้าวเย็นแล้วก็พยายามควบคุมการกินกินแค่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงแล้วก็ของว่างตอนเลิกเรียนแค่นั้นห้ามกินสุ่มสี่สุ่มห้าของทอดของมันงดของหวานงดน้ำตาลเยอะงดนะคะก็ไปแล้วบ๊ายบาย